Diana and Roma Family.
หืม
นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฮะ
หนูว่าจะต้องเป็นโรงเรียนพ่อมดแม่มดแน่เลย
โอ้
โอ้
ว้าว นี่แหละเวทมนต์
ใช่
อุ๊ปส์
ฮะ โอ้มันลึกกะเกย โอ้ไม่นะ
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวพวกเราจะต้องหาวิธีออกไปจากที่นี่กันหน่อยแล้ว
ไปกันเลยดีกว่าจ้ะ
โอเค
อือหือ
โอ้
หา
หวัดดี ลองใส่ฉันสิฮะ
ถ้าหนูจัดการกับเจ้าสมุดเล่มนั้นได้ หนูก็เอาคาถาของพวกเราไปได้เลย
โอเคค่ะ ว้าว
ว้าว
เอา
ว้าว
โอ้มันลึกกะเกย
โอ้ อืมอืม
โอ้
อืมอืมอืม
ฉันรู้แล้วแหละว่าจะต้องทำไง
โอ้มันลึกกะเกย
ฮะ นี่มันคาถานี่นา เย้ ว้าวหวัดดี
ถ้าหนูจับลูกชนิดสีทองได้ หนูก็เอาคาถาของพวกเราไปได้เลยจ้ะ
เร็วเข้า เฮ้อ โอ้โอ้ โอ้ วี
หนูทำได้แล้วล่ะจ้ะ
เย้ หวัดดี ว้าว
ถ้าเธอจับเจ้าตัวแสบพวกนี้ลงกระถางให้เรียบร้อยได้ เธอก็เอาคาถาของพวกเราไปได้เลยจ้ะ
เรียบร้อยแล้วล่ะ ว้าว สวัสดีจ้า
โอ้
โอ้โหเสียงมันดังมากเลยล่ะ
<laughs>
ฉันรู้แล้วล่ะว่าจะต้องทำไงอ่าฮะ
โอ้มันลึกกะเกย
ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ ไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยล่ะ
โอ้โอ้ไม่นะ โอ้
เยี่ยมไปเลย โอ้ เออนี่มันคาถานี่นา เย้ ว้าว
ฮะ ทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ย <laughs> ดีขึ้นเยอะเลย
เฮ้ย ลองใส่ฉันสิ
อะไรกันเนี่ย ถ้าหนูผสมยาได้ถูกต้อง หนูก็เอาคาถาไปได้เลยจ้ะ โอเคครับ
เจ๋งไปเลย
ไหนมาเช็คหน่อยสิ แบบนี้แหละ <laughs> แค่นี้ยาของพวกเราก็พร้อมแล้ว โอ้โหมาลึกกึกกึย <coughs> นี่แหละคาถาของพวกเรา เย้
หืม
หวัดดีจ้า ลองใส่ฉันสิ
โอเค
นายจะต้องไปช่วยดอบบี้ก่อนนะแล้วอย่าลืมเอาถุงเท้าสีดำไปด้วยล่ะ ถ้าทำได้ก็เอาคาถาไปได้เลยจ้ะ
โอเค หืม อ๋อแถวนี้ไม่เห็นจะมีถุงเท้าสีดำเลยอ่ะอันต่อไป
ช่วยด้วย ปล่อยผมที่สิครับ
หืม ไม่ไม่ไม่ เสียเวลาสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวพวกเราจะต้องไล่เวทมนต์หน่อยแล้วโอมแล้วก็กึ๋ยบูม <gasps> อุ๊ปส์ถ้าทางจะผิดอันน่ะ โอมแล้วก็กึ๋ยไปเลย
ว้าว
ดอบบี้ฉันเจอถุงเท้าสีดำของนายแล้วล่ะ
คุณทำได้แล้วล่ะครับ
หืม
ขอบคุณมากเลยนะ
นี่แหละคาถาของฉัน ว้าว
ปูนปูน
พร้อมกันหรือยังจ๊ะ
เย้ ไปกันเลยดีกว่า ใช่แล้วนี่แหละคาถาของพวกเรามาประกอบมันกันเลยดีกว่า อ๋อมาแล้วก็เกย
โอ้มลึกกึกกึย
บายบาย ลาก่อนจ้า
Yes เด็กๆดูสิ เรามาเล่น Bubble Challenge กัน ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย <laughs>
นี่มันนาฬิกาทรายนี่
ทำยังไงกันดีล่ะ
เจ๋ง ฉันมีไอเดียแล้ว นี่มันเรื่องฤดูกาล
ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ฤดูร้อน เรียบร้อย
ขอบคุณ
เกล็ดหิมะสำหรับฤดูหนาว สดใส
สดชื่น
สุดยอด
เจ๋ง
อร่อย สวยมากสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคร
ู
ว่าไง
A B C
วิชาภาษาอังกฤษ
แล้วเราต้องทำอะไรล่ะ
เราต้องวางของบนตัวอักษรให้ถูกต้อง
C cat แมว
B ball ลูกบอล
ลุยเลย
E excavator รถขุดดิน
A aquarium อ่างปลา
D drum กลอง เย้ ว้าว วิชาภูมิศาสตร์ เราต้องเอาสัตว์พวกนี้ไปไว้บนทวีปที่ถูกต้อง
เพนกวินอยู่ในแอนตาร์กติกา
ยีราฟอยู่ในแอฟริกา
จระเข้มาจากอเมริกา
ม้าส่วนใหญ่อยู่ในยุโรป
งูอยู่ในทวีปเอเชีย
จิงโจ้อยู่ที่ออสเตรเลีย
เย้
เยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
ว้า
ว้าว
ว
วิชาคณิตศาสตร์ เราต้องหาคำตอบของโจทย์พวกนี้
8 ลบ 4
เท่ากับ4
4 3 บวก 2 เท่ากับ
เท่ากับ5 7 ลบ 1 1 2 3 4 5 6
6
เย้ PE
พละศึกษา
ทำยังไงกันดีล่ะ
ใครเติมโถนี้เต็มก่อนชนะ
สวัสดี
ตามสีเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค เสร็จแล้วเย้
เย้
ว้าว
วิชาศิลปะ
สร้างบ้านบับเบิ้ลกันเถอะ
Yes!
ลุยเลย
ว้า
ว้า
ว
ว ว้าว
ฮะ ว้าว ชอบกันไหมเด็กๆ
เย้